สวัสดีครับมื้อนี้พามารีมาแล่นข้างนอกครับแต่ตอนนี้ยางเป็นหยังคือยางมารีฮอ
ทางเดินแล้ว
อ๋อฮอดทางเดินแล้วนะครับผม
มาทางเดินแล้วเพราะว่าจะถึงแล้ว
แล้วก็สิแล่นแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เฮาเดินได้แล้วแม่นบ่มารี
แมน
มื้อนี้มารีสิมาเฮ็ดหยังมื้อนี้
มาทักคนแลน
บอกว่า มาทักทายคน
อ๋อ
มาทักทายคน
คือแบบ
แบบ
ถ้าเจอคนแบบแล่นสวนมาหรือแบบปั่นจักรยานอิหยังก็ตามมันบ่หรือแบบจะเซฮายเขาเนาะ
แบบฮัลโหล อะไรแบบเนี้ย
อ๋อแล้วดูว่า
มาเบิ่งว่าสิมี
มาเบิ้งไพ่ใดคะแนนเยอะกว่าแม่นมัมหรือมารีอ่ะ
<laughs> โอเคผู้ใดเริ่มก่อนผู้ใดเริ่มก่อน
เอามารี
มาลีกับมัมมาลีกับมัมแข่งกัน
เอามารี
อ๋อเอามารีกับหม่ำเด้อแม่นบ่เล่นดอก
โอเค
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวรอคนวิ่งสวนมาแล้วมารีจะทักนะครับดูว่าเขาสิบอกน้ำมารีอยู่บ่ <laughs> โอเคครับ
รอดูรอดู
จะมาหาทักคนหมวดนะครับว่าเขาเจ้าสิตอบกลับบ่ <laughs> อ๋อมีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม <laughs> อยู่ไสคน
โอ้ย เขาบ่มีค่ะคนแลนไว้
<laughs> บ่มีคนแล่นเลยบ่คนไปทักทายรถพุ่นน่ะ บ่มีไผได้คะแนนดอกแบบนี้ เขาบ่ฮู้จักเนาะผู้ใดมาลีเขาบ่ฮู้จักดอก บ่มีคนแล่นก็เฮาก็แล่นเองตัว
มา
เอาบ่มี
ไอ้มองดู
เอาเขามองซื่อๆ <laughs> เอา
เอ้า โอ้ยเป็นเรื่องแรกเหรอ
นี่มาแล้วมาแล้วคนหนึ่ง
ไม่เป็นไร
มามาดิ
โอ้ย
บ่ เอ้า
ไอ้ถามว่ายุกาไม่บอกว่าไม่
หม่ำได้คะแนนแล้วเหรอ
รถ
เฮ้ยโบกรถไม่มีคะแนน
ทำไมไม่มีอ่ะ
เอาบ่มีตัวหน่อยเอาคนแล่นคนปั่นจักรยานมาแหม นี่มาลีมาลีนี่มีคนแล้วมีคนแล้วอันนี้มาลี
อย่าบอกอย่าบอก
อันนี้ตามมาลีนะ สร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีครับ
ไม่น่าแน่นอน
เอ
ครับ
สู้ๆครับ เจ้าผู้บ่าวเหรอ มารีแวะไหว้ศาลพี่สาวก่อนไหม นี่ศาลพี่สาวอยู่ตรงนี้
ฮะ
ตามพี่สาวเขาเนี่ย แบบขอ
จะขอพรพี่สาวไหม
เด็กไม่เคย
อันนี้กินสมเหรอ
เอากินให้ดูหน่อย
เออ มั่วติ
นี่เยอะมาก กินโลด
<laughs> กินโลดติ
ว่ามันกินมาได้วะ มันนี่กินให้เบิ่งดู กินวะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้รู้ อันนี้บ่ฮู้แม่
อีหยังหูอีหยัง
อันนี้เหรอ อันนี้คือร้านกาแฟ
เออ
ทีสตอรี่แบบว่าเป็นร้านกาแฟแล้วก็มี
อ๋อ
เออ
ศาลพี่สาว
เป็นคาเฟ่ไหม เออ
เนาะฮู้บ่นี่คือหยัง
โหเลยเนาะ
มันคือหยัง
ขยะ
บ่แม่น
คนเก็บขยะ
บ่แม่น
เอาขึ้นรถอ่ะ
บ่แม่น
คืออย่างอ่ะ
ร้านกับข้าว
โอ๊ยเอาไปกินข้าวไป
ร้าน มีทุกอย่าง
ไปกินข้าวสิล่ะ
มีทุกอย่างร้านกับข้าวได้เนี่ย มีทุกอย่าง
มารี say hi
เอาสั่งให้หน่อย
มารี say hi
เสียหายด้วย ดีครับ
เออได้
<laughs> หมัวอีหลีครับฝรั่ง
อยู่ มาที่อยากกินหยังข้าวมันไก่
เออ
อยู่นี่ก็มี
ไปสั่งสิล่ะไปสั่ง
<laughs> หมูกรอบอยู่นี่ก็มี
มารีไปถามอ้ายเขาเจ้าดูอ้ายมีของมันไกลบ่จ้า
ไปสิล่ะไป
เอ๊ะเมื่อวานนี่เห็นไปไสมาไปเล่นอิหยัง
ไป Dreamer
ดรีมเวิลด์
ใช่
ได้เล่นมันเล่นครบทุกอย่างบ่
ได้เรียนเบิดทุกอย่างครบแล้วทุกอย่างเลย
เล่น เบิดทุกอย่างเลย
แม่
แล้ว
เล่นหยังก็ได้
ม่วนเยอะ
มักอันใดหลายที่สุด
โอ้มาทุกอย่างแต่คนนั้นอ่ะสิหาเกือบทุกเกมเลย
สิฮาก
เออคนนั้นท้องไม่ไหวเลย
อิหยังสิฮากผู้ ใดสิฮากมัมติ
นี่นี่นี่ มัมท้องไม่ไหวเลย
ว้า
ติ
โอ้ย
โอ
เออ
เจอทอ้ร์นาโดเนาะมันบ่ไหวแล้วทอร์นาโดมันหมุนเร็วมากนะแม่นบ่
เออ
มัน
สี่ห้า
แล้วมาลีบ่ฮากติ
แบบนี้ไง บอกมารีท้องแข็งไง
มานี่ชอบอะไรมากที่สุด
<laughs>
ชอบอันเชื่อเลยอะ
<laughs> แรปเตอร์
เออแรปเตอร์
เออ
มันสนุกอะ
ม่วนบ่
เต้นเต้นด้วย
เอ้ยคือสิม่วนเนาะไปก็ไปสองคนสามคนบ่ชวนเม่นเลยเนาะ
โอ้โห
เงินบ่ว่างเนาะ
โอ้
เนาะ
โหบ่แม่นดอก
มาดิ
ครับ
ไปย่างตลาดปะ นี่
โอ้อันนี้ตลาดกลางคืนเนาะประมาณตอนเช้า
<laughs>
ไม่ได้ขายบ่
เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งใครอยู่บ่
เอ้า เอ้าก็ไปย่างซื่อๆแหม
ไปย่างเหรียญซื้อแม่ไม่ได้ไปซื้อแม่
เอาไป
<laughs>
ไปกันไหน
บ่ไปดอก
เนี่ย
แล่นได้แล้วย่างมาคักแล้วไปเฮาแล่น พอละไป
แล้วกว่า
มา
ไม่บ่ครับ
ไป
ได้อยู่
คือบ่แล่นคือย่าง
<laughs>
สู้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 
เอา ขอให้ก็ได้
เว้าไทยก็ได้
บอกแล้วก็ได้
<laughs>
ไอ้ไอ้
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 ไอ้
ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ มาแน่จะมาแน่
เดี๋ยวเปิดเสียงเปิดเสียง
<laughs> เต้นเนี่ย
ขอบคุณค่ะเลย
ขอบคุณค่ะ
แล่นมาแล้วก็แวะนั่นแวะนี่นะครับนี่แวะฮอดร้านมอเตอร์ไซค์ ว่าน่ะ ให้แล่นหยังคือแวะฮอดร้านมอไซค์ซื้อมอไซค์ติ
เอาติดธุระติดธุระด้วย
สิซื้อมอไซค์เด้อ
ธุระอิหยังวะ โอ
บอกขายแล้วไม่มีตังค์
้ <laughs>
ตังค์เบิด
ซื้อขายมอไซค์ติ <laughs> ไปแล่นไปหาขอ3ช่าต่อเฮา <laughs> ถึงหน้าค่ายแล้วนะครับ เพิ่นน่ะ โอ้ยมาฟิตเอาตอนสิฮอดค่าย อันนี้ speed เร็วแฮง
เร็วไง
speed โอ้บ่แม่นฮอดค่ายแล้วติปานนี่
บ่รู้ว่ะ นำบ่ทันเลยวะ
เด้
น่าจะถึงได้แล้ว
เห็นอยู่บ่เห็นมาลีอยู่บ่
<laughs>
ไป เอ้า
โอ้ย
โอ้ถารถเมล์บ่ครับ
เราคนวิ่งเร็วเลยเนาะ
ฮะ
คนวิ่งเร็วเลยเนาะ
วิ่งเร็วยังมาอยู่นี่
อ๋อ
ขึ้น
เอารอนี่เหรอคนวิ่งช้าไง
บ่แมนบ่แมนขึ้นรถเมล์มาแม่นบ่ ขึ้นรถเมล์มาแม่นบ่
โอ้แม่
มาลีแล่นเร็วติ
เออ
โอ้แล่นเร็วโพดจนนำบ่ทัน
เออ
โอเค วิ่งเสร็จแล้ว เตรียมตัวไปซ้อมในค่ายเตะเป้าหายกเด้อมื้อนี้
เสร็จแล้ว ครับ
แล้วก็ปั๊มน้ำโอเคบ่
โอเค
เล่น weight training หลายๆ โอเคครับไปติดตามมารีใหม่นะครับผม
จ้ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ